ลงให้ถึงก่อนก่อนเที่ยงอ่ะเพราะว่า
ไปครับผม
ขาขึ้นก็จะขึ้นเที่ยงใช่ไหมเราต้องลงมาก่อนเที่ยง หรือว่าหรือว่าลงเย็นเลย
มันสวนกันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เขาไม่ให้สวน
มันแคบรู้ว่ามันสวนไม่ได้
มันไม่ก็มันก็สวนได้แต่ว่าเขาทางมันชันไงเขากลัวอันตรายเขาไม่อยากมากู้รถ
<laughs> ไม่เห็นคนแก่ข้างหลัง <laughs> แล้วก็สลับมาเลย
เฮ้ยทำไมไม่ค่อยสั่นวะหรือว่าอยู่ในรถยนต์
ก็ถือ
เด้อ
ดินมันไม่ดีแล้วนะ
มันปลูกซ้ำๆไง
เออ ดินไม่ดี ใส่ปุ๋ยก็ช่วยไม่ คนเก่าด้าน รถเหยียบตาย
พักผ่อนพักผ่อน ปิดปิดปิดเอ้ย ถึงปั๊มปตท ตอนนี้พักปั๊ม เดี๋ยวแวะกินกาแฟ เชิญเชิญ นี่ครับผักรถ ครับเดินทางต่อ ไป
ก็น่าอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อครับ
เสียเงินไปตั้งห้าพันนะ
นี่ฮะ
เออตัวเล็กนี่มันห่ำดีมากตัวเล็กๆเนี่ย
อืม
เหยียบจะหน่อยดีไหม
ยางเนื้อกำลังนุ่มเลย
เออ
เฮ้ย
ไล่ไปไล่ไปเดี๋ยววิ่งไปชนรถกูอีก
เราก็ต้องค่อยไป ไม่ต้องหรอกแต่ถ้าเหยียบเชือกมันมันจะ ขอแบบ นี่ครับแล่นแล้วครับแล่นแล้วครับแล่นไปตอนง่วงเจ้าของแล้วครับ
อืมหยุด
เออ
เพราะว่าคนเลี้ยงงัวค่ะงัวทุกคนเลย
ฮะ <laughs> ต้องลอง
ต้องรอ ตัวก็ใหญ่จริงจะมอบกัน มีเสียงเข้าป่าวะ
บันทึกไปหมดแล้ว
ทึกไป
อืมเดี๋ยวมันจะบันทึกวนไปเรื่อย
มันต้อง
อ้าวด่านเสียตังค์
อ๋อคนละ
คนละเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
ไปครับนี่คือเราต้อง จ่ายเงินก่อนขึ้นไปครับ
มีมีน้ำยา
ผู้ใหญ่ หกสิบบาทครับ
ล้างด้วย
หกสิบบาทอันนี้คือทางขึ้นแล้ว พอดีเรา รู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่ครับไม่ต้องจ่ายตังค์เราก็เข้าไปเลย จะมี
ก็ ทั้งหมดเนี้ยสามร้อยพอดี
นี่ ค่าเข้าแล้วก็
ก็คนละร้อย
ทางบัตรอันนี้สามสิบ
แล้วก็แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวค่าข้าว
อันนี้หกสิบครับ
ใครไปเอา วุ้นเปิดกระจกหน่อยวุ้น
นี่ครับเป็น
ไปเที่ยวครับดีกว่าเอาบรรยากาศ
นี่ครับ
ก็ ส่วนกล้วยทิ้ง
ปลูกต้นไม้
โอ้กล้วยเนี่ยโตมาก็ได้กล้วยนี่แหละ
น่าดี ต้องพันนะ
สวย ก็ โป๊ก ปลูกกล้วยไปแล้ว เออ
ด่านบ้านกลาง
ไปถึงดาว <laughs> ไปครับ
หน้ายาวๆน้ำสาด
อืมโอ้โหเก่งจะรุด
นี้
โอ้โหยากๆหอบมันเจนจะลุก
พ่อมเลย
ด่านที่สองครับด่านบ้านกลาง
ตู
เห็นปะ ไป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 โอ้โห
หน่วยพิทักษ์ อุทยานแห่งชาติบ้านกลาง
ใช่ อันนี้เราก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับ
บ่ายโมงครับเดี๋ยวเราจะไปรอที่กมสิบแปดมันจะมีป้อมอันหนึ่งตรงนั้นนะครับ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินข้าวอะไรเรียบร้อยก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าถ้าเดี๋ยวเรา
โอเคครับนี่ต้องรอขึ้นบ่ายโมงตรงนะ
ครับ
นี่มาจากเมืองกาญแล้วครับ
ครับ
อันนี้ให้ เจ้าหน้าที่เอาบัตรไป
มีมีโฟสวยๆเยอะไหม
ฉีกข้างตัว
โฟวิวสวยๆแบบดีๆ
แถวนู้นอ่ะโอ้เยอะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะไป
ถ้าถ้า เอาเอาไปปั๊มนู้นถ้าถ้าตัวเนี้ยถ้าเขาขายกันทางนู้นขายกันนะ
ข้าวกัน
อ่า
ถ้าไม่ไม่ไม่แต่งเงิน
ไม่แต่งเดิมๆก็เยอะ
เนาะ
แต่งไปอีกแสนกว่า
ผมเป็นแสนป่า
หรือกับกับค่าแต่งกับกับตัวรถเนี่ยครึ่งครึ่งอ่ะ
พอกันเลย
ป้า โอ้มืดอ่ะมันมืด ตรงนี้
นี่เราชอบ
น่าจะมีอยู่เลย
ถึงร้านค้าสวัสดิการครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ แวะ รับประทานอาหารตรงนี้ ป่า ถึงแล้วถึงแล้ว
เล่นอะไรก็เล่นตรงนี้ให้จบไปแล้วแล้วขึ้นไปที่นู่นแล้ว
<laughs> ตรงนี้
ก็ไปกินแล้วก็ต้นไม้ตาย
ก็ กำลังจะไปฐานที่สามโอ้โหปลา
มีปลาด้วย
ปลาปลา มีปลาด้วยนะครับ
โอ้ก็เท่วุฒถ่ายรูป ริมสริมน้ำเนี่ย
โอ้โห
เท
ดารา
เทจัดประหลัดบอก
อันนี้กำลังจะไปด่านที่สามครับ เส้นศึกษาธรรมชาติโอ้โห
โอ้ย ลูกหลังแล้วใช่ไหม
นี่ กำลังขึ้นฐานสามครับ เออ เอ้ย ปลาเยอะ ตัวเล็กๆอันนี้ปลาเยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เออถ้าพวกฝรั่งมาจะมาได้เหรอ
ครับ
อืมปลาครับ โอ้ โอ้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 
โอ้โหช้ำ
ก็เราอยู่รอขึ้นไป เขาพะเนินทุ่งครับ ต้องรอบ่ายโมงครับถึงจะขึ้นได้ นี่
เออมากรอจัด รอจัดเลยคุณ
นี่ครับ
อ่ะตรงนี้มันบุกยังไงวะเนี่ย
รอขึ้น รอขึ้นบ่ายโมงครับ อืม นี่ครับ ทางขึ้นครับ โอ้โห
มันเพลงกันรอตามจังหวะ
โอ้โห
ภาพเลยอ่ะ นี่เลยอ่ะ
รุ่นนี้มีการสั่นก็เอาไม่อยู่ครับ โอ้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 
เห็นแบบนี้สูงนะเนี่ย
โอ้โห
เห็นแบบยังตื้อเลย
เออดูดู
ชันครับ
ดูวิดีโอแล้วเหมือนไม่สูงไม่จริงมันสูงนะเนี่ย
ชันมากครับ ชันมากครับ
ทันนะเนี่ย
โอ้โห โอ้
เนี่ยรอย ขอไข่ลม
โอ้ดู
โอ้โอ้
ล่างลึกจะตาย
กองมีหมดประมาณนี้ชนกอง เออ ว่า ไม่ถึงจริงเป็นไม่ได้
ลากยาว เจ้า มวนเลยมั้ง
โอ้ โอ้
ขึ้นไม่ถึงหิวอีกแล้ว
หิว มันยาวจะหิว
ถึงแล้
รับมรดก
ว
รับมาเลย
อืม
ถึงแล้วครับถึงแล้วโอ้ยทางบรุงบลัง ใช้เวลา ห้าห้าสิบสองนาทีครับ
เท่าไหร่ชั่วโมงกว่า
ประมาณห้าสิบนาทีครับพอดเพราะว่าเขาขึ้นมากกว่าสองนาที ขึ้นมาห้องนี้เอ้ยมีสัญญาณด้วย ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่พอดีเรารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องหวัดดีเรา
สวัสดีครับ
กางเต็นท์ไหมครับ
กลางครับ
อ๋อขอขอตัวหน่อยพี่ตัวพัก
ครับ
โอเคขอบคุณครับไปฮะขึ้นขึ้นกางเต็นท์ข้างบนครับแต่ก่อนเนี้ยพี่ซินมากางเต็นท์ตรงนี้นะ
นี่นี่ตรงนี้คอมเมนต์มันอยู่ใต้ใต้นี้
นี่ครับขึ้นไปข้างบนครับถึงแล้วครับผมที่กางเต็นท์เรา โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เยี่ยว
จุดชมวิวเดี๋ยวกางเต็นท์แล้วมันจะมีทาง มันจะมีร้านด้วยใช่ไหม
ตรงนู้นลงไปกลางไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกางที่นี่ ไม่พอ
นี่ครับสถานที่กางเต็นท์
กลางใกล้รถก็ต้องแถวนี้ดิ
ปัด เดี๋ยว มาที่กางเต็นท์เนี่ยครับ จองก่อนได้ก่อน มาถึงก่อนแต่จองทีหลัง
นะ ป๋าเอาใกล้ๆรถก็ต้องแถวนี้ดิ
แล้ว
นู้นดีว่าต้นไม้
ไปนู่น
ห้องน้ำเนี่ยนี่
นะ
ห้องห้องนี้ก็ไม่ดี
แล้วกางเต็นท์นู่นนู่นนู่น
ไหน เนี่ยต้นไม้เนี่ย เดินไกลหน่อย
เอาที่มันมีมุมบรรยากาศแบบ
นี่แหละเพราะว่าชมวิวต้องเดิน
ตรงนี้แหละบรรยากาศดีสุดแล้ว
ชมวิวต้องเดินลงไปข้างล่างไงเขาบอก นี่ครับ กางเต็นท์
นี่เป็นไทยมากลาง
เต็นท์
นี่ของเจ้าหน้าที่เขา
เต็นท์เช่า
เอาตรงนี้
เนี่ยใต้ต้นไม้พอดี โอเคครับ เจอแล้ว เนี่ยสถานที่กางเต็นท์
เป็นเข้าเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์เช่าครับใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาก็เช่าได้ กลางตรงนี้ คนคนของต่อ วันนี้คนค่อนข้างเยอะครับ ไปครับรอบสอง รถส่วนตัวครับ โอเค อืมกางเต็นท์เสร็จแล้ว ตอนนี้รอเปิดขวดฮะ <laughs> เสร็จแล้วครับ รอเปิดขวด
ฟังหนึ่งนี่ฟัง อ๋อมีน็อตล็อก ทำไงล่ะเนี่ย
พังไปแล้วครับ
เอาพวกนี้
เก้าอี้พัง ก็เดี๋ยวไปเดินดูจุดชมวิว รอค่ำๆหน่อยเดี๋ยวค่อยเปิดขวด อุ๊ย
ของมสามศูนย์
นี่ที่สั่งข้าววันนี้ปิดห้าโมง สั่งข้าว นี่ ทางลงไป ชมวิว
จุดชมวิวเนี่ย
อยู่แล้วก็ไปไม่ได้เดินขึ้นไม่เข้า
เหมือนรถเจ้าหน้าที่ ไป เดี๋ยว ขึ้นบันไดไปก็เป็นจุดชมวิวครับ ถึงแล้วครับ แดดแรงครับตอนนี้ สวยมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูทะเลหมอกครับ
วันนี้เราก็ได้เดินขึ้นมาถึงจุดชมวิว พะเนินทุ่งแล้วนะครับ
อากาศค่อนข้างร้อนครับ อันนี้นะฮะ กินข้าวเสร็จแล้ว
หนาวหนาว
กินข้าวเสร็จแล้วครับกินมาม่า อากาศหนาวมาก บรรยากาศตอนเย็นครับ จัดไปแล้วครับขวดเขียว
สไปซ์สไปซ์
อากาศหนาวครับ หนาวมาก มีไฟ
หนาวกว่าที่นู่นเยอะ กลางคืนที่นู่นยังไม่หนาวเท่านี้เลย
หนึ่ง
ทำหัว แต่บ้านคือยาย้อมผม
เดี๋ยว ผู้เฒ่าครับผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
หนาวจัดมันนอนใส่ ภูทับเบิกนอนใส่ถุงเท้า ถุงมือ เสื้อกาด น้ำค้าง
ตอนนี้หนาวมาก <laughs> หนาวหนาวหนาว
ถ้ามันเป็นแค่สี่เหลี่ยมนั่นนะ
อืม หนาวหนาวเดี๋ยวกินเสร็จก็ หมดสักลังเดี๋ยวก็จะไปนอนกันแล้ว
อืม
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปดูหมอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับโอ้ เจอกันพรุ่งนี้เช้า
หัวเผาไม่ไหวโหดเกิน
บาย
กินเข้าไปร้อนท้อง